คนเรานะครับทุกคนต้องการประสบความสำเร็จมักจะตามหาสูตรสำเร็จสม่ำเสมอ การที่เราจะทำอะไรประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จครับ มันต้องมีความสุขถึงจะสำเร็จได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใหม่นะครับ เรียกว่าเป็นรายการที่มีความตั้งใจ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจ ให้สำหรับคนที่อยากจะทำอะไรบางอย่าง แล้วกังวลว่ากลัวไม่สำเร็จ รายการของเราครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขสำเร็จนะครับ บางคนตามหาสูตรสำเร็จในชีวิต สูตรสำเร็จในการทำธุรกิจ สูตรสำเร็จอะไรก็ตามที่จะไปถึงชัยชนะถึงเส้นชัยที่เราจะไปได้ แต่บางทีเราตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ โดยลืมไปว่าสูตรสำเร็จจริงๆ มันอาจจะเริ่มต้นคำว่าสุขก็ได้ มันถึงสำเร็จก่อน และวันนี้นะครับเราได้กำลังพูดคุยกับนักธุรกิจที่กำลังลงทุนธุรกิจในรูปแบบใหม่ ที่ไม่คุ้นชินในอาชีพเดิมของตัวเองมาก่อนเลยครับ แล้วก็กล้าที่จะลงทุน ผมมั่นใจว่าใครที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง หรือว่ากล้าจะทำอะไรบางอย่างเขาต้องเกิดความกลัวครับ มันต้องมีกลัวก่อนเขาถึงจะกล้าได้ และถ้าเกิดต้องถามตัวเราเอง ผมถามตัวผมว่า ถ้าเกิดผมจะต้องนั่งทำธุรกิจใหม่ที่ไม่คุ้นชินมาก่อนตลอดชีวิตเลย เริ่มทำครั้งแรกต้องลงทุนเท่าไหร่ ผมคิดแบบนี้ก่อน แล้วก็วันนี้แขกรับเชิญของเราครับ ลงทุนร่วมๆ200 กว่าล้านครับ ทำไมเขาถึงกล้าทำและตอนนี้ธุรกิจของเขาสำเร็จ 70-80%เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เรียกว่าคุ้มทุนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังอยู่กับแขกรับเชิญที่น่าสนใจมาก ไม่แน่นะครับคุณผู้ชมชมเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมจะค้นพบว่าจริง ๆ แล้ว ความสำเร็จของเราอาจจะเริ่มต้นที่ความสุขก่อน ถึงจะไปสำเร็จก็ได้ครับ ตอนนี้แขกรับเชิญอยู่กับเราแล้วครับทั้งสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณจรูนกับคุณเป้นะครับ แนะนำตัวเองเลยครับ
ครับผมชื่อจรูญนะครับครับเป็นเจ้าของโครงการ The Light New York ครับ
คอนโดมิเนียมที่ลงทุน 200 กว่าล้านนี่คือเรื่องจริงเลยใช่ไหมครับ
คอนโดมิเนียม ใช่ครับ
ตอนนี้สำเร็จไปแล้ว 70-80%
ใช่ครับ
เรียกว่าได้ครบแล้ว 200 กว่าล้าน
<laughs> ยังครับยังครับต้องรอเวลาหน่อยครับ
70-80% แล้ว
ครับ
อนาคตใกล้ 100% แน่นอน
ครับผม
เยี่ยมเลย คุณเป้ครับเป็นใครครับ
ครับผมชื่อชัยพันธ์นะครับพิทักษ์บุญเขตนะครับเป็น project director ให้กับทางโครงการนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้แสดงว่าคุณเป้เป็นเรียกว่าเป็นคนที่คอยดูแล
เรื่องการตลาดและก็การขาย
การตลาดการขายเพื่อให้ไป 70-80%
ใช่ครับ
ทางพี่จรูนเป็นผู้ลงทุนและผู้เริ่มต้น
ครับใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรครับ ก่อนที่จะมาเริ่มต้นทำคอนโดมิเนียมพี่จรูน
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเองเนี่ยอยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับ พวก LED application ซึ่ง
LED ก็คือหลอดไฟหรือว่าหลอดไฟหรือว่าที่เป็น
หลอดไฟหลอดไฟ
ทีวีจอ LED มันคืออะไรครับ
อันนั้นคือ ไอ้ที่ว่าเป็นหลอดไฟเป็นจอทีวีเนี่ยมันคือการเอาหลอด LED เนี่ยมาประกอบกันมาขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ฮะ
ก็คือพี่ทำหลอด LED เลย
เอาหลอด LED มาทำเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปครับเพื่อให้ถึงมือผู้ใช้งานได้ครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับพี่จรูน
ทำมาเกือบ20 ปีแล้วครับ ครับ
แล้วยังไงไงมาไหลที่คอนโดมิเนียมได้ครับ
ก็เริ่มต้นจากที่ว่าเราเองเนี่ยหา location ที่จะมาสร้างออฟฟิศ
อ่าฮะ
ครับเราก็ไปซื้อที่ดินมาผืนหนึ่งครับ
ก็คือที่สุขุมวิท 64
ใช่ครับ 64เนี่ยครับครับ
แยก6เนี่ยนะครับ
ไม่ใช่แยกเข้าไปอีกครับเลยจากแยก6เข้าไปครับ
เข้าไปอีกหน่อยนะครับอ๋อโอเค
ครับ ครับ
ที่สุขุมวิท64
ครับใช่ครับ
แล้วยังไงต่อครับพื้นที่เท่าไหร่เอ่ย
ก็พื้นที่ก็1 ไร่53 วาครับ
อืม
ครับผม
ตั้งใจทำออฟฟิศ
ตั้งใจทำออฟฟิศคราวนี้
แล้วทำไมมันเลยมาเป็นคอนโดมิเนียมเป็นโครงการ The Light New York ได้ครับ
มันก็เกิดจาก คำถามของหุ้นส่วนผมเนี่ย
เออ
ดรเฉลิมพลเนี่ยนะครับครับซึ่ง
อืม
ก็ได้คุยกันเล่นๆเนี่ยในวงข้าวเนี่ยครับ <laughs> วงข้าวเที่ยง
<laughs> มีไหมครับวงแสดงว่าวงข้าวแล้วเรามีเครื่องดื่มด้วยคุยกันสนุกสนุกโอเค
ว่า อาจจะครับคุยกันสนุกๆว่าเอ๊ะ แถวเนี้ยโครงการก็ขึ้นกันเยอะแยะที่ดินเรามันก็น่าจะไปได้นะ
เออ
น่าจะทำได้เหมือนกันโครงการแบบเขาเนี่ยครับ
เริ่มต้นจากความคิด
ครับ
ความเป็นไปได้ก่อนในความคิดก่อนแล้วไงต่อครับ
ใช่ครับ ครับผม ก็พอมีไอเดียอย่างนั้นปุ๊บมีแนวทางอย่างนั้นเราก็ลองไปลงรายละเอียดดูว่าความเป็นไปได้เนี่ย ที่มันจะเกิดโครงการขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันจะต้องไปทิศทางไหนรายละเอียดเป็นยังไงครับ
ลงรายละเอียดนี่คือลงรายละเอียดแบบไหนครับ
ลงรายละเอียดก็ครับ
หาข้อมูลแบบสอบถามหรือยังไง
จากหาข้อมูลก่อนแล้วก็ให้ลองทำ feasibility study
อืม
ครับ
ช่วยแปลเป็นภาษาไทยหน่อยครับ
ซึ่ง
feasibility study นี่คือเราศึกษาแบบไหน
ปกติเนี่ยเขาจะมีการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการก็คือจะประเมินจาก ทำ SWOT analysis
อืม
แบบในเชิง marketing นะฮะ
SWOT analysis ก็คือการค้นหาจุดแข็งจุดด้อยของเราโอกาสของเราคืออะไรเป้าหมายของเราคืออะไรโอเคต่อครับ
ครับ หา จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสใช่ครับ ใช่ครับ จากนั้นก็จะมาดูว่า ในการสร้างอาคาร บนที่ดินผืนนี้ จะต้องใช้ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม
ในการทำโครงการรวมถึงค่า marketing ค่า ในการขออนุญาตในการทำแบบ
อืมอืม
รวมมาทั้งหมดเนี่ย กับราคาขายในตลาดที่ว่ามีคู่แข่งอยู่
อืม
7-8 โครงการเนี่ยรอบตัวอยู่ตรงเนี้ย
อืม อืม
มันจะมีopportunity ออกมาไหมครับ
โอกาสอะไรบ้าง
ใช่ครับ
ผมจินตนาการว่าถ้าเกิดพี่จรูนทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องของหลอด LED มาตลอด 40 ปีใช่ไหมครับ
20 ปีครับ
20 ปีนะครับตลอด 20 ปีเนี่ย คือการทำรูปแบบหนึ่งแต่วันหนึ่งเรามาเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วถ้าได้ฟังดูข้อมูลมันเยอะมาก
ครับ
ขี้เกียจศึกษาไหมครับ
ก็ จริงๆก็ในการศึกษาเนี่ยเราก็ใช้มืออาชีพที่เขาทำอยู่
อ๋อ
มาช่วยส่วนเราเนี่ยพอได้ข้อมูลมาเราก็มา
อืม
ตัดสินใจกัน
อืม
ครับ
สุดท้ายตัดสินใจคือทำแหละ
ครับต้องทำครับ
หลักการตัดสินใจอะไรที่ลงมือทำครับพอเราดูความเป็นไปได้ทั้งหมดแล้ว
ก็ดูแล้วเราเห็นโอกาส
อืม
ที่จะทำให้โครงการนี้มันสำเร็จแล้วเราคิดว่าตอบโจทย์ของ
อืม
ผู้อยู่อาศัยในบริเวณนี้ได้ครับ
อืม
ซึ่ง เราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นคำตอบที่คนอื่น ยังไม่เคยตอบ ครับ
อะไรครับคำตอบอะไรครับ
สิ่งที่เราจะให้กับ ลูกค้าที่ได้เข้ามาเป็น
อืม
ผู้พักอาศัยในโครงการครับ
แสดงว่าพี่จรูนเนี่ยคือเราค้นหาคือเราเริ่มคิดมีความเป็นไปได้ คิดก่อนนะครับคิดว่าเป็นไปได้
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่เราไม่ได้เชื่อความคิดทั้งหมดเราออกมาตีเป็นตัวเลข ที่สามารถวัดค่าได้ประมาณนั้นผมว่าอันนั้นยอดเยี่ยมนะครับ
ถ้าได้ ครับ
คือเราเริ่มมีตัวเลขปุ๊บประกอบกับการตัดสินใจของเรา พอเห็นว่าตัวเลขเป็นไปได้ปุ๊บก็คือเริ่มตัดสินใจทำโครงการแทนที่จะทำออฟฟิศ
ครับ
ก็เลยทำโครงการเลยทำโครงการเสร็จก็คือมาเลือกสไตล์ที่พี่บอกว่ามาหาความต่าง
ครับ
และทางคุณเป้มารวมตอนไหนครับ
ก็จริงๆอยู่กับพี่จรูนตั้งแต่ แทบจะเริ่มแรกเลย
เริ่ม
อย่าบอกนะว่าโต๊ะกินข้าวนะก็มีคุณเป้ด้วยไม่มีนะ
ไม่มี ไม่มีครับมาเจอพี่จรูนอีกทีตอนห้องประชุม
โอเค อ่า
นะครับ
ครับ
คุณเป้ทำอะไรมาก่อนครับ
ก็จริงๆทำก่อนหน้านี้ก็ทำงานบริษัทมาก่อนแต่ว่า
อืม
บริษัทเนี้ยนะครับเป็นบริษัทของที่ทำกับเพื่อน
อืม
ก็เลยมาจอยกันแล้วบริษัทเนี้ยที่ทำอสังหาเนี่ยมาประมาณ11ปีละ
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะได้รู้จักกับพี่จรูนก็เลยมีโอกาสเข้ามาเป็น sole agent ให้กับโครงการที่พี่จรูนทำโครงการแรกโครงการนี้
รู้จักกันยังไงรู้จักกันตอนที่อยากทำโครงการก็เลยรู้จักคุณเป้หรือรู้จักก่อนหน้านั้น
พอพี่จรูนเขาอยากทำ เขาศึกษาความเป็นไปได้ใช่ไหมฮะเขาก็เรียกมืออาชีพเข้ามาแล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไป
เออ เออ อ๋อ ผมเชื่อว่าไม่มีเรื่องบังเอิญในชีวิตนะครับ มันต้องมีอะไรผูกกันทำไมถึงเลือกคุณเป้ครับพี่จรูน
ก็
เคยรู้ไหมคุณเป้เคยถามพี่จรูนไหม
ไม่เคยไม่เคยครับไม่เคย
อยากรู้ไหม
อยากครับ
เออ ทำไมพี่จรูนเลือกคุณเป้ครับ
ครับ ก็จริงๆเริ่มต้นเนี่ยจากคนรู้จักแนะนำก่อนครับ
อ่า
จากคนรู้จักแนะนำแล้วก็พอเราเลือก
ครับ
sole agent มาเขาก็
อืม
ส่งคุณเป้เข้ามาเพราะว่าดูแล้ว
อืม
character น่าจะได้กับโครงการครับ
ผมเข้าใจเวลามีคนส่งมาให้แต่ว่าเราต้องเป็นคนตัดสินใจแล้วก็เลือกอีกทีถูกไหมครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือกคุณเป้ครับอะไรนิสัยอะไรหรือการทำงานหรือบุคลิกแบบไหนหรือผลงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ จริงๆคือเราอยากได้ background ที่แตกต่าง
อืม
จาก คนที่เขามีอยู่ทั่วๆไป ครับ
ยังไงครับ background คุณเป้ไม่เหมือนคนอื่นยังไงครับ มีหนวด
จริงๆแล้ว <laughs> ถ้า background เนี่ยก็คือหมายความว่าเรื่อง ประสบการณ์แล้วก็ทัศนคติ
อ๋อ
ที่เขามีนะครับ
อะไรครับคุณเป้มีอะไรครับ
ผมว่าถ้าเป็น ทีมที่ทีมขายอสังหาปกติเนี่ย
อืม
เขาจะเป็นทัศนคติแบบที่ว่าใช้สื่อ
อืม
ทุ่มอย่างเดียวทุ่มสื่อทุ่มบิลบอร์ดทุ่มอะไรต่างๆ
อืม ใช้เงิน
ใช้เงินอย่างเดียว
budget โอเค
ครับครับ
คุณเป้ครับ
ครับถ้าคุณเป้เนี่ยจะ มีแนวคิดที่แตกต่างออกไปจะพยายามใช้ช่องทางที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรงจะไม่ใช่แบบที่ว่าเป็นการหว่าน
อืม
โดยให้ทุกคนรับรู้แล้วก็ไปได้มาโดยบังเอิญคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะครับ
อืม ก็คือคุณจรูญตอบโจทย์ว่าการทำธุรกิจโครงการใหม่ลงทุน200กว่าล้านเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่าเหมือนกันเวลาใครทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับผม
ใครทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ผมว่าต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญทำอะไรก็ได้อย่ากู้เยอะ
ครับ
ไม่งั้นใจไม่ดี พี่จรูญคิดแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณเป้เป็นคนหนึ่งที่ตอบโจทย์ว่าเฮ้ยเป้นี่แหละจะเข้ามาไม่ได้ใช้เงินหวานนะแต่จะเข้าหากลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุดที่สุดโดยวิธีอะไรครับคุณเป้
ครับผม
ก็ วิธีการที่ใช้ก็คือ
อืม
เราต้องตีก่อนว่าลูกค้าที่จะซื้อของเราเนี่ยเป็นใคร
อืม
พอเราคิดว่าเฮ้ย target กลุ่มเนี้ย ใช่แน่นอนละก็นำเสนอกับพี่จรูน
อืม
แล้วก็พยายามค้นหาไลฟ์สไตล์ของเขา
อืม
ไลฟ์สไตล์ที่แท้จริง
อืม
ว่าเขาต้องไปใช้ชีวิตตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จริงๆใช้เวลา
อืม
take time กับที่เหล่านั้นจริงๆถึงจะไป
อืม
ถึงโครงการเราถึงจะไปอยู่ที่นั่น
ถึงจะลงทุน อ่า
อย่างนั้นนะครับ
แสดงว่าคือผมสรุปงี้ได้ไหมครับคุณเป้ใช้เวลาศึกษามากกว่าใช้เงินหว่านเอาความรวดเร็วสะดวก เอาตัวใช้เวลาของเราที่เรามีเนี่ยไปศึกษากลุ่มเป้าหมายจริงๆ ก็เลยเรียกได้ว่าเข้างานเขาเรียกว่าเป็นคู่ partner ที่ยอดเยี่ยมได้
ครับ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมครับทีนี้เริ่มต้นโครงการเกิดขึ้นแล้วนะครับต้องถามตัวเองว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งลงทุนไม่เคยทำอาชีพนี้มาก่อนลงทุนคอนโด200กว่าล้านเราจะทำหรือไม่และผมมั่นใจว่าในการทำเนี่ยสำหรับคนเริ่มต้น มีปัญหาแน่นอน สำหรับใครที่เวลามีปัญหารู้สึกกลุ้มใจกับธุรกิจตัวเองหรือกำลังกลุ้มใจกับชีวิตเวลาเจอปัญหาก้าวข้ามยังไงผมว่าอันนี้น่าสนใจ กลับมาช่วงหน้านะครับกับสุขสำเร็จครับ